สวัสดีค่ะแพรวค่ะสำหรับแพรวนะคะ จุดเปลี่ยนของแพรวก็คือโอกาสค่ะ แต่ว่าแพรวมีเรื่องราวสมัยเฟชชี่นะคะ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เราเข้ามหาลัยใหม่นะคะ ปีหนึ่งเฟชชี่จะมีกิจกรรมกีฬาสีมีกิจกรรมดาวเดือน ซึ่งณตอนนั้นนะคะเขาจะมีการเลือกน้องปีหนึ่งใหม่ ใครที่หน้าตาดี ใครที่หุ่นดีอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเลือกแต่เราไม่ได้ถูกเลือกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ เราก็มีความสามารถนะ แต่ทำไมเขาถึงไม่เลือกเรา ได้รับรู้ณตอนนั้นว่าอ๋อรูปร่างเป็นอันดับแรกที่ทุกคนมองก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้เราแบบมีความอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ จุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ บอกก่อนว่ามันเป็นช่วงที่แบบปิดเทอมยาวมากคือ หก เดือนนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราไม่ทำงานจบม หกใหม่ๆก็คือกินนอนกินนอนแล้วจนน้ำหนักตัวเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นมาจนเกือบ เจ็ดสิบ กิโลกรัมลดน้ำหนักมาก่อนเลยอันแรกค่ะ พอน้ำหนักลดแล้วใช่ไหมคะ อันแรกเลยที่เรารับรู้ได้ว่าต้องทำคือจมูกค่ะ เราก็ได้ไปทำการเสริมจมูกหรือแก้จมูกต้องบอกก่อนว่าเป็นงานแก้ครั้งที่สองเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเสริมมาตั้งแต่อยู่ม หก แล้ว แต่อ้วนขึ้นมันก็เห็นทรงไม่ชัด พอเราผอมลงเราก็เลยไปแก้จมูกก่อน พอเรามีรูปร่างที่ดีหน้าตาที่ดีก็ได้รับโอกาส และบังเอิญเราได้เข้ามาเจอโพสต์โพสต์หนึ่งของ Amontip นะคะ กิจกรรม Makeover เป็น Makeover เจนแรก เราเลยอยากที่จะแบบเฮ้ยลองหน่อยมันจะได้ไหมอะไรค่ะ ก็เลยลองเข้าไปสมัครดู และดันได้ และครั้งนี้ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของแพรเลยในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมาะประจวบกับในสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงด้วย ได้รับโอกาสนั้นด้วย ก็เลยทำให้ได้แบบจนถึงทุกวันนี้ รู้สึกเลยก็คือเราเราดีใจมากๆค่ะ ที่เปลี่ยนได้จนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยนั่นใช่เราหรออะไรเงี้ยค่ะ เปลี่ยนแปลงจากเดิมมามากนะคะ เราจึงแบบประทับใจกับที่นี่มากๆค่ะกิจกรรม Makeover นะคะ เขา Makeover ให้ตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ สิ่งแรกที่แพรวได้ทำก่อนเลยก็คือแก้จมูกทำปากแล้วก็ทำคางค่ะ สามอย่างนี้คือคุณหมอออกแบบและดีไซน์ให้แพรวโดยที่เน้นในความแบบสวยแบบธรรมชาติ ก็ request คุณหมอไปด้วยค่ะว่าขอให้เปลี่ยนแปลงในแบบที่ยังเป็นแพรวอยู่ ยังไม่ได้อยากที่แบบเปลี่ยนแบบคนละหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างทางที่รอพักฟื้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการปรับรูปหน้าโดยการฉีดโบท็อกซ์ลดกราม การเติมฟิลเลอร์ใต้ตา เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ใต้ตาตรงนี้แพรวมันจะเป็นแบบเป็นร่องลึกโบมาก แล้วก็เหมือนคนมีอายุนะคะ พอเติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปแล้วอะค่ะ สวยดูเด็กละมุนมากค่ะ อันนี้คือชอบมากบอกว่า feedback คือคนชมว่าดูดีขึ้นเยอะมาก ขณะเพื่อนๆที่อยู่ในมหาลัยชมว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปมาก เพื่อนก็แอบแซวนะคะว่าหน้าเปลี่ยนทุกสองเดือนเลยอะไรเงี้ยค่ะ peak ไปกว่านั้นก็คือเรื่องของโหงวเฮ้ง การงานคือปังมาก สมกับที่คุณหมอดูให้เลยค่ะ สิ่งแรกอยากจะขอบคุณ Amontip ที่นี่มากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กอย่างเรานะคะ ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มากขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแล้วก็โอกาสต่างๆที่ได้รับนะคะ แล้วแพรก็ขอฝาก Amontip เอาไว้ด้วยนะคะ ให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะว่าความสวยพัฒนาได้ค่ะ